อยากฝากไว้ ในหัวใจ ที่หมายมั่น
และนี่คือโชว์พิเศษจากทีมฝากรักและทีมฝันละไฟนะครับ ถือว่าเป็นโชว์ปิดซีซั่นที่ อบอุ่นและก็งดงามที่สุดทีเดียวนะครับ เชื่อว่าทำให้พวกเราทุกคนมีความสุขไปด้วยกันนะครับ โอ้มาสวัสดีค่ะ
ทำไมคนอะไรจะเยอะแยะขนาดนี้ครับเนี่ย ปีอื่นเขายืนกันแค่ครึ่งเดียวเองนะครับเนี่ย เอาล่ะก่อนที่จะไปสัมภาษณ์น้องๆนะครับผมขอเป็นตัวแทนของนักล่าฝันนะครับผมพูดถึงอาต้อยนิดนึงนะครับผม ก็ ทศวรรษหนึ่งแล้วนะครับผมก็10 ปีแล้วนะครับที่อาต้อยอยู่เคียงคู่กับรายการ True Academy Fantasia นะครับผมมาโดยตลอดนะครับผม รวมถึง ซีซั่นที่10นี้ด้วยนะครับก็ผมขอเป็นตัวแทนของนักล่าฝันทุกๆคนรวมถึงน้องๆด้วยนะครับขอขอบคุณอาต้อยมากๆอาต้อยไม่ได้เป็นแค่พิธีกรในการดำเนินรายการแต่ว่าอาต้อยให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำพวกเรามาโดยตลอดนะครับผมพวกเรานะครับก็ขอสัญญาว่าพวกเราทุกๆคนจะเป็นศิลปินที่ดีเหมือนกับศิลปินแห่งชาติอย่างอาต้อยให้ได้ครับผม
ขอบคุณครับ อาก็อยากจะบอกว่าอามีความผูกพันกับ AF มากครับแต่ว่าปีแรกตอนที่เข้ามาก็นึกอยู่ในใจเหมือนกันว่า เราอายุ60แล้วเนี่ย จะมาทำงานกับเด็กๆได้อย่างไร นะครับแต่ว่าในที่สุดแล้วเมื่อเข้ามาแล้ว ด้วย อุปนิสัยใจคอของเด็กๆในทุกๆรุ่น ความเคารพที่เขามีให้อาทำให้อารู้สึกผูกพันเป็นอย่างมากนะครับ พูดมากไปเดี๋ยวร้องไห้แบบน้องเต้ยไม่เอาดีกว่า
ผมใกล้แล้วครับเนี่ย
ตื้นตันนะครับไม่อยากพูดครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกันแล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ดีใจกับนัททิวด้วยที่ก้าวไปได้ไกลมากขนาดนี้นะครับ
อ๋อขอบคุณมาก
ครับ
ก็ขอบคุณอาต้อยด้วยนะครับ แล้วก็เราใกล้จะถึงเวลา สำคัญแล้วใช่ไหมครับอาครับ
ใช่ครับ ใกล้จะถึงเวลา ปิดโหวต ผมขออนุญาต ปิดโหวตเลยนะครับ และอีกสักครู่หนึ่งผมจะขอผลคะแนนโหวตจากประชาชนทั้งประเทศมาและเราจะได้ทราบกันนะครับว่าใครจะเป็นสุดยอดนักล่าฝันแห่งทศวรรษ กับ True Academy Fantasia Season 10 ครับ
Hey, sorry, I was just checking out your phone. That's the Galaxy S4, right? Yeah, I just got it.
Did your video just pause on its own?
Yeah, it does it every time you look away from the screen. And that's a big screen, too.
5 inches, HD. Is that that phone that you answered by waving your hand over it?
Yeah. Is it? I don't know. So I must have called it first.
Well, give me your number. I'll call you.
Yeah. Give me your number. What? Introducing the Samsung Galaxy S4. The next big thing is here.
นี่คือการทำงานของดอกเบี้ยออมทรัพย์มีแต่ได้ ดอกสูงคิดดอกทุกวันรับเงินทุกเดือน บัญชีออมทรัพย์มีแต่ได้ ทุกเวลากรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย
รู้จักโหงวเฮ้งของคุณเจมส์แล้วเนี่ย ช่วงเนี้ยดวงดีแน่ๆ จริงเหรอพี่
พิมพ์ดอกจัน496ดอกจันตามด้วยรหัสท้ายใบเสร็จที่ได้รับแสตมป์ตามด้วยสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกลุ้นรางวัลมูลค่ากว่า 9 ล้านบาท วันนี้ถึง 25 พฤศจิกายนนี้
ยังไม่อยากรู้เลยเขาบ้างอ่ะ
มัมมี่เราสบายต้องส่งเสียง